ทีนี้เนี่ยทางคุณสายทิพย์สุคติพันธ์ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับก็เพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ศาลไม่ได้หยิบขึ้นมาพิจารณาถ้าเริ่มต้นก็คือคุณยิ่งลักษณ์เป็นคนที่ไป ไปยื่นคำร้องก่อนว่าคำสั่งที่กระทรวงการคลังในยุคของลุงตู่ตอนนั้นน่ะให้เรียกค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายกับโครงการจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายไหมปรากฏก็ผ่านมาถึงศาลปกครองสูงสุดศาลก็ชี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำสั่งที่ออกมาเนี่ย ก็ไอ้ สามหมื่นห้าพัน ล้านมันเยอะเกินไปนะครับศาลปกครองสูงสุดก็เลยคิดความเสียหายตัวเลขอยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทเพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่ทำให้ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวต้องดูหลังจากนี้ว่ากระบวนการขั้นตอนของกระทรวงการคลัง จะยื้อหรือจะอะไรยังไงนะครับเพราะเอาจริงๆสุดท้ายก็คือคนกันเองทั้งนั้นแต่ว่ากฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายก็ต้องว่ากันไปด้วยกระบวนการแต่ว่าสิ่งขณะเดียวกัน ทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ก็จะไปสู้ในประเด็นที่ว่าข้าวในโครงการจำนำข้าวตั้งแต่ยุคคุณยิ่งลักษณ์ที่อยู่ในโกดังก็ขายหมดนี่เพราะฉะนั้นเงินจากการขายข้าวเนี่ยเอามาหักลบกลบหนี้
อืม
ได้ไหมกับส่วนนี้นะครับอาจจะทำให้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่ายเงินเลยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอฟังนายกด้วยว่าจะมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงเพราะสุดท้ายนายกก็อาจจะต้องเป็นคนสั่งกระทรวงการคลังไปเดินหน้าเพื่อยึดเงินอายัดเงินจากคุณอายิ่งลักษณ์นะครับ